หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
ใช่พ่อนั่นแหละ มะขามมะขาม
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดไว้ไว้ปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์พราวทอบึมพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเลโอเชดปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาท่อตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะถึงเร็วจริงๆหรือเปล่าสะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ลองขึ้นรถพี่นิดซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืดชักปาดเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆมองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถม